สวัสดีครับคุณผู้ชม ในคลิปนี้มีคุณผู้ชมสงสัยนะครับเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งของอบต.ก็คือสงสัยในเรื่องของการติดแผ่นป้ายและปิดประกาศเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งนะครับว่าถ้า ไปติดตั้งแผ่นป้ายหรือปิดประกาศเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งไม่เป็นไปตามแบบที่กำหนดหรือไปติดตั้งยังจุดที่เขาไม่ได้กำหนดให้เราสามารถติดตั้งป้ายได้เนี่ยจะมีความผิดหรือไม่จะมีโทษอย่างไรนะครับ ซึ่งตามพระราชบัญญัติการเลือกตั้งท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตรา เจ็ดสิบเอ็ด บัญญัติว่าการปิดประกาศหรือติดแผ่นป้ายเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งจะต้องกระทำในเฉพาะ เฉพาะในสถานที่รวมทั้งจะต้องมีขนาดและจำนวนไม่เกินที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือผู้อำนวยการการเลือกตั้งมอบหมายกำหนดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ประการแรกนะครับท่านจะต้อง ไปติดตั้งในสถานที่ที่เขากำหนดประการที่สองก็คือจะต้องมีขนาดนะครับและก็จำนวนไม่เกินที่เขากำหนดด้วยนะครับทีนี้ถ้าเกิดฝ่าฝืนเนี่ย ก็จะมีความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสอง ก็คือผู้ใดปิดประกาศหรือติดแผ่นป้ายเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งโดยไม่เป็นไปตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือผู้ซึ่งคณะกรรมการการเลือกตั้งมอบหมายกำหนดตามมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ